ผู้ชายจะเคารพผู้หญิง 5 แบบนี้นะคะ ซึ่งทั้ง 5 แบบนี้คุณไม่จำเป็นเลยที่จะแบบต้องไปบอกผู้ชายว่าช่วยมาเคารพฉันหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะไม่จำเป็นนะคะ ถ้าเรามีครบทั้ง 5 สิ่งอยู่ในตัวเอง คุณจะได้รับความเคารพจากผู้ชายแน่นอนนะคะ ข้อแรกผู้หญิงที่มีความเคารพนับถือตัวเองนะคะ อันเนี้ยเราต้องรู้คุณค่าตัวเองก่อนเนาะต้อง รู้ว่าตัวเราเนี่ย มีมูลค่ามากแค่ไหน พอเรารักตัวเองพอเรารู้คุณค่าตัวเองมากพอเนี่ยเราจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้ตัวเรารู้สึกไร้ค่า อันนั้นคือผู้หญิงที่เคารพตัวเองนะคะพอผู้ชายเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าคุณมีเวอร์ชั่นแบบนี้อยู่ในตัวเองเนี่ยเขาจะเคารพคุณมากเนาะเพราะว่าคุณไม่ยอมลดคุณค่าเพื่อเขาเลย อันนี้แหละเป็นวิธีการหนึ่งที่เราสามารถเอาผู้ชายคนหนึ่งให้อยู่หมัดได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราทำตรงกันข้ามเราไม่เคารพตัวเองเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณค่าของเราคืออะไรบ้างเราไม่ยอมยืนหยัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อรักษามูลค่าของตัวเองไว้รักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้เรายอมผู้ชายทุกอย่างอันนี้คุณก็จะกลายเป็นคนที่มูลค่าน้อยลงนะคะผู้ชายก็จะขาดความเคารพนับถือในตัวคุณนั่นเองข้อ2ค่ะผู้หญิงที่คำไหนคำนั้นนะคะคือ ถ้าจะมาก็คือมาจริงๆตรงเวลาถ้าจะไปก็คือไปจริงๆตรงเวลาหรือว่าถ้าเขาไม่ชอบอะไรเขาก็จะไม่ชอบจริงๆถ้าเขาชอบเขาก็จะบอกว่าเขาชอบคือเป็นคนที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมากับผู้ชายซึ่ง ครูเกรซคิดว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ซับซ้อนเยอะผู้ชายเขาจะเข้าถึงได้ง่ายแต่คุณต้องชัดเจนนะต้องเป็นคนที่จริงด้วยถูกไหมถ้าบางอย่างคุณบอกเขาแล้วตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยแบบนี้รับไม่ได้นะแล้วเขายังทำอยู่เราก็ต้องแสดงออก action อะไรบางอย่างให้เขารู้ว่าฉันไม่โอเคฉันไม่ยอมรับสิ่งนี้นะอันนั้นนะคือผู้หญิงที่คำไหนคำนั้นแล้วผู้ชายเขาก็จะเกรงใจแล้วก็เคารพคุณมากด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าสิ่งนี้ไม่ได้แล้วผู้ชายก็เผลอทำแล้วคุณก็บอกอลุ่มอล่วยไปเรื่อยๆเขาก็ทำผิดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแหละเขาจะไม่เกรงใจเนื่องจากว่าจะยังไงกับคุณก็ได้นั่นเองนะคะต่อมาข้อ3ผู้หญิงที่ไม่ตัดสินอะไรเร็วจนเกินไปนะคะซึ่งผู้หญิงลักษณะแบบนี้นะ ครูเกรซมองว่าผู้ชายเขาจะให้ความเคารพเรามากๆเนื่องจากว่าเราเป็น ผู้ฟังที่ดีถูกไหมถ้าเกิดตรงกันข้าม เรายังฟังเรื่องอะไรไม่จบเลยแล้วเราตัดสินแล้วเราแทรกแล้วเรารีบบอกแล้วว่าอ๋อโอเคฉันรู้แล้วเป็นอย่างนี้นี่เองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางทีเขายังเล่าไม่จบเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็แบบเผลอพูดตัดสินคนนั้นคนนี้ไปอันนี้ผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่น่าเคารพไม่น่าเกรงใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเราสามารถที่จะโน้มน้าวใจเขาให้คิดเหมือนเราได้โดยการให้ข้อมูลที่ดีให้ข้อมูลที่มีมูลความจริงแล้วก็มีคุณภาพอย่างเงี้ยผู้ชายเขาจะสยบนะคะเพราะว่าอะไร เฮ้ยเรามีข้อมูลมากพอที่จะคุยกับเขาถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าตัดสินโดยใช้ ประสบการณ์ของตัวเองซึ่งอาจจะไม่มีประสบการณ์ซะด้วยซ้ำ <laughs> อาจจะแบบฟังเขาเล่าต่อๆกันมาแล้วก็ตัดสินเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทำให้เราเป็นคนที่ขาดความ น่าเคารพนะคะต่อมาข้อ4ผู้ชายจะเคารพผู้หญิงเก่ง เก่งในที่นี้ครูเกตเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะเราต้องเก่งในสถานการณ์ที่ใช่กับคนที่ใช่ <laughs> กับเรื่องที่มันใช่ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปแสดงความเก่งกับคนที่ไม่ใช่กับสถานการณ์ที่มันไม่ใช่กับเรื่องที่ไม่ใช่มันเปล่าประโยชน์นะคะมันไร้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเก่งจะรู้ว่าเวลาไหนควรจะแสดงความฉลาดออกมาเวลาไหนควรจะเงียบซะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนั่งตะไบเล็บไป <laughs> ผู้หญิงแบบนี้ครูเกตคิดว่าฉลาดของฉลาดอีกทีนึงนะอันนี้จะเป็นคนที่น่าเกรงใจ นะคะไม่ใช่ว่าเราเก่งไปซะทุกอย่างเรารู้ไปสักทุกอย่าง บางทีผู้ชายเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ในการแสดงศักยภาพนะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยที่คุณต้องให้เขานะคะ คือผู้ชายหลายคน ตัดสินใจที่ไม่อยู่กับผู้หญิงเก่งนะเนื่องจากผู้หญิงเก่งไม่เปิดโอกาสหรือไม่ให้พื้นที่เขาในการโชว์ศักยภาพเลย อันนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีที่ยืนซึ่งผู้ชายทุกคนต้องการ เป็นฮีโร่ของผู้หญิงที่เขารักนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ให้พื้นที่เขาตรงนั้นเลยเนี่ยเขาจะรู้สึกอึดอัดมากๆเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความหมาย พื้นที่ที่ให้แสดงศักยภาพจริงๆไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ ซ่อมไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านซ่อมรถล้างรถ ขับรถไปส่งลูกหรือว่าอะไรอีกให้ทำอะไรที่ความเป็นผู้ชายเขาอยากทำอ่ะอันนั้นอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเขามีพื้นที่ให้อยู่แล้วนะนึกออกไหมอย่าไปแย่งเขาทุกอย่างนะคะแต่ยังไงครูเกตก็มั่นใจว่าผู้ชายชอบผู้หญิงเก่งแน่นอนโอเคต่อมาข้อ5นะคะผู้หญิงที่คบเพื่อนคุณภาพนะคะ เพราะอะไรรู้ปะ เวลาผู้หญิงมีเพื่อนคุณภาพรายล้อมตัวเธอเยอะๆเนี่ยเธอจะดูมีบารมี นะคะดูเป็นคนแบบว่าหุย มีแต่คนดีๆอยู่กับเขาทั้งนั้นเลยมีแต่คนคุณภาพทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นผู้ชายจะเกรงใจแล้วก็รู้สึกว่าคนแบบนี้น่าเคารพ ถูกไหมแต่ถ้าตรงกันข้ามล่ะเราคบเพื่อนที่ไม่มีคุณภาพเขาก็จะมองเราแล้วว่าเป็นค่าเฉลี่ยของคนกลุ่มเหล่านั้นแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับกลุ่มคนคุณภาพมันก็ หลีกไม่ได้เลยที่เราก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มคนคุณภาพนั้นไปด้วยเพราะว่าเราจะเลียนแบบหรือว่าคล้อยตามพวกทัศนคติต่างๆความคิดต่างๆแนวคิดต่างๆมาด้วยวิธีการใช้ชีวิตต่างๆเราก็จะลอกเลียนแบบมาด้วยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูดีๆนะว่าเอ๊ะเพื่อนเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพหรือเปล่านะคะอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาเยอะแยะเนาะเพื่อนมากแต่ถ้าไม่มีคุณภาพเนี่ยจะสู้เพื่อนที่น้อยๆแต่มีคุณภาพไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะทั้ง 5 ข้อนี้ครูเกรซคิดว่า เป็นคุณสมบัติของผู้หญิงที่ผู้ชายจะเคารพคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย